เบญ่ามาเล่นกับแม่ฝนนะครับเพื่อนๆอ้าวอยากเล่นยังเล่นเลย
อืมของเล่นอยู่
ฮะ
เห็นของเล่นอยู่
เล่นนี่ยัง
เห็นของเล่น
อะไรของเล่นอะไร
ของติ๊กเกอร์ใหม่ติดลิ
อ่าเอาให้ฝน
ไอ้โซ่เบิ่งโซ่เบิ่งเอานิ้ว
ให้ฝนเล่นน้ำมันเนี่ย
นิ้วให้พอดีเบิ่งเอานิ้วตัวใดติดแล้วโซ่โซ่กล่อง
พอดีละทิศให้ว่าง
นี้
ให้ฝนติดให้
บ่ติดหลายหลายโหมันเต็มนิ้วคือเก่า
มันเกี่ยวออกไม่ได้
นี่นึกว่าเทถิ่มน่ะ
เป็นหยังคือสิบ่ได้
บ่เครียดบ่ขม
มาจมมาจมที่ยังเอามาลังทางไอ้ายมีครับสุขไวลา
ไอใส่เสื้อ
อุ้ย
ดอกจำปาเลยดอกจำปา
เอาน้อง นอกจำปาให้หน้าพี่ปุดที่จะเอาทิ้งปุดเอาเอาใส่ปุยก็ได้ใส่
อ่าลองวิ่งนะ
เออใส่ปุ๋ยลองจ้ะ
ปุย น้องที่คุยปุยแพ้มาน้องล่ะผู้ที่ปัญญาไปคือของยา
ซอยซอยหลายที่ซอยหลาย
เนี่ยสู้สาว
ที่ไปหุงเขาวมะ
น้องที่คุยปุย
กินเขาว
ทำไมทัชรี่ไหมเพลงหยังก่อน
แพ้ น้องล่ะดูที่ปัญญาไปคือของยาพ่อหายไปไหนเนี่ย
พอเมีย
ฮะ
พอเมียแล้ว
พอพอป้าถีบ
อืมพอปลาชี
พอหาถีบแล้ว ถ้า
เฮ็ดจั่งใดบาด
ไม่มีรถกลับบ้านเลย
ไปพอดีไปไส
ด้วยมันไม่มีรถไปวัน
หือ
ไปเซเว่นไหม
ไม่
ธนาทิตย์อ่ะ
หือ
เราธนาทิตย์ไปไหม
วันอาทิตย์ปิดแล้ว
ฮะ
วันอาทิตย์ปิดแล้ว
ปิดไหน
ปิดร้านแล้ว
เซเว่นล่ะ
เซเว่นก็ปิด
จะแสล่ะ
กระแสก็ปิด หมู่วัดสุร้าน
โลตัสล่ะ
โลตัสก็ปิด
เซเว่นปตทล่ะ
เซเว่นปตทก็ปิดกระแสล่ะ
นี่อะไรล่ะ
นี่อะไรบ่ทันปิด
ไม่ฝนปิดตามบ่
อือปิดแล้วมาเบิ่งเถอะ
ไม่ไปฝนไม่ไปไหน
มันกินอะไรมันดีต้องให้กินเลยให้ดีจ่ากินเลย
มาคม
บ่แม่นบักสุ่มนี่แหละตะลิ่งปิง
โอ้กูขี้เดียดสู้คนนะ
จะเรียกปิงยังมาคม
ส้มอยู่ไสเดี๋ยว
บักบักปิง
อืมบักปิง
บักปิงของใหญ่
ติดตีนเลยนะอย่าหาว่าสติกเกอร์ว่าติดนี่โปรตีนเลยนะ
ติด
อืมสิติดให้
กินมันก็คักกับแสบเลยนะนี่เนาะ
อ้ายใส่เสื้อปุ๋ย
ติ๊กนี้ค่ะ
กวนไทยกินบักขามมันเนี่ย
อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยมันมีประโยชน์เด้
ไอ้กลัวเนาะอย่างง่ายกว่ากัน
ร้องเพลงให้ฟังแหน่มาสู่
เออ
อู้สวยจัง
ร้องเพลงให้ฟังแหน่เด้อ
ข้างนี้ด้วย
มันสิว่าเครื่องถุงอยู่ในมันยกกิน
เดี๋ยวข้างนี้ได้นี่ข้างนี้ด้วย
ขี้ร้ายแรงแท้เล็บ
อู้สวยจัง
จิกกี้อยู่
อู้สวยจังเลย ข้างนี้มันนี่
เอาสีอะไร
มันสวยอันนี้
สีม่วง
สีม่วงอู้สวยจัง อันนี้ด้วย
สิติดอยู่ดอกร้องเพลงให้ฟังก่อน มาส่งเจ้าไว้
สมียา
ร้องดีๆ
ไม่ช่วยแสบ
อ้าว หนูคิดว่าเอาไหนอะเซเว่น เซเว่นก็ปิดตาแต่ก็ปิด ธนาทิตก็ปิด
ก็เดี๋ยวยกยกว่า
มื้ออื่นจั่งสิกระแสก็ปิดบ่
โลตัสล่ะ
แล้วก็ปิด
เซเว่นล่ะ
เซเว่นก็ปิด
พอทอล่ะ
ปตทก็ปิด
อ้าวจะเอาไหนอ่ะจะเอาเซเว่นกับกับซอแสหนูหนูจะให้ปลานะอ่ะให้ปลากลับเลยเจ๊ปลาอยู่ตรงนู้นในป่า
เขาตำได้บ่มา
ป่ามันอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
ได้เบิดล่ะก็สิตำปาด
อืม เออสิจุยปุยเท
ตำคลุกๆธรรมดา
มาหนองลาอยู่ที่ปัญญาไป
ตำมันกับมนกับแตกเบิดเด้
ก็ซอยใส่บ่ต้องตำ
ที่ ของ งา
เอาก็ตำเครื่องมันไว้ซื่อเนาะ
ดู ในกระเป๋าข้างงามีมากงาไปที่ของงาดูสู่ในกระเป๋าห้างงา
ไอ้เบลมันนึ่งข้าวอยู่บ่
หนึ่ง
ไปซื้อเนื้อมาย่างซื้อข้าวมาย่าง
ฮะ
สอบสอบสอบ
เสียไปเนาะเผา
คักอยู่ดอก
อาสิจุยปุย
อย่ากินสัตว์เจ้า
เอ
ก็ไปที่ละซื้อมากินสิกินก็ดี
มา ลองยา
เจ้าซื้อมานำเด้อข้อยอาบน้ำ
อยู่ที่ปัญญาไปที่ของงา
โอเค
เสร็จแล
มันขายอยู่บ่ล่ะ
้ว
หา
อันนี้ได้หนึ่งหนึ่ง
มีด้วยนะตัวนี้ดีกว่ายังงามเลยสีเขียว ตัวนี้ตัวนี้สวยตัวนี้
นี่เหรอ แกะหนูแกะ แกะให้
เก๋เบิดอะ
แต่แต่เปิดมันสิแทงมือ
แกะ แกะให้
ที่แรกเพิ่นว่าตัวโอ้ส่วนสิไปเบียร์อย่างเอาไว้
อ่ะ ไม่พูด เอ็มมาหรอกล่ะ
ข่อยร้อยมากกว่าเพิ่นหายกันกับเบียร์ยา
มันเนี่ย
เบิ่งมันสิแทงมือนี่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 
มันแกะแบบนี้แกะแบบนี้
เออบ่เสียบเอาเลย
เดี๋ยวเบิ่ง
แกะ นี่ไงแกะ แกะได้
พวกอะไรจะซอยเลยวะ
แกะ
มันสิแซ่บบ่เว้ย10กว่า
ที่ได้
แกะนี้ได้
หน่วยเว้ย
ซอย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 
แกะได้แล้ว
สิเฮ็ดให้สิติด
เออกินหน่อไม้นะ
แต่สิกินเบิดอยู่ดอกเสียดายมัน
มันคือบ่เหี่ยวอะ บ่เหี่ยวเลยเนี่ยลายมือ
อาสิคุยคุยแค่มาหลงดอกดู บนไปปีลองมา
ไหนนิ้วได้
กินเบิดห่อหนึ่งเว้ยสองคนตาย
ก่อน นี่ อันนี้แค่สีม่วงแค่สีชมพู
นี่สุดยอดเลยอะ
อู้งามมากงามมากทำพลาม
อันนี้ตีนโซลิดไหม
โอ้ต่อไปเดี๋ยวกูสิจะหายแง่งกะอย่าง
ไหนสวยไหม ว้าว โอ้ สวยจังเลย สวยจังเลย
กับสวยไหม
สวยแฮง
สุดคือตะกี้เดียดแห้งที่สุด สุดอีหยัง
มันจะไปเล่นทะเลขอนแก่นนะนี่
เอ้ยมันเข้าใจว่าอยู่ขอนแก่นมีทะเลเลย
เออ ไปเที่ยวทะเลขอนแก่นแม่นบ่ใช่ไหม
เดี๋ยวหลังคนเป็นพอดีจะเสียไปนำเด้อ
คอนคอนคอนอะไรไม่อ่อนอ่อนอะไรไม่อ่อนมันนำแบบนี้
ขอนอะไรไม่อ่อน
มันหลังคนเป็นเห็นมันเป็นแล้ว
คอนอะไรไม่อ่อนมันไปอย่าง
ขอนอะไรไม่อ่อน
คอนอะไรนะ
อืม
ขอนอะไรนะ
คอน
อย่าตุ๋ยที่เนี่ยมันเบิดแต่น้ำยา
คอนแก่นบอก
มันเบิดน้ำยาก็บ่จะกินนี่
ขอน ขอนอะไรไม่อ่อน
จำซื่อๆก็บ่ได้เบีย
ขอนแก่นไง
โอ้เก่งจังเลยขอนอะไรไม่อ่อน ถามดีดู
ของ
อย่าติง
ขอนแข็ง
ของทะเล
ขอนแข็งยิดวะ
นี้ด้วยก็เอานี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้อู้เมื่อหัวใจเลยน่ะ
มื้อเช้า มื้อเช้ากูมาโรงเรียนแต่6โมงครึ่งเลยสามดอก
กูคนตื่นเนี่ยกูกำลังนอนรับพอดี
ตื่น
โอ้ยฝนตกเว้ยมาซื้อไก่หาดใหญ่ก็บ่ขาย
ตื่นมาไหม
เบิดแล้ว
อีก มาส่งลูกกูเดียวมาส่งเตอไปโรงเรียนแต่6โมงครูบ่ทันเปิดประตูอีก
พอ
โอ้สวยจัง
ตื่นแต่เช้า
สวยจังเลย สวยจังเลยบริเวณ
โอ้ยบ่มาส่งการบ่มาส่งงานมันสิติดศูนย์ว่าซั่น
B C อยู่ไหน B
มันก็ลุกได้อยู่ตัวไอ้แต่เดึกนี่ว่า
C อยู่ไหน อยู่ดีจ้าอยู่ดีจ้าแล้วก็ไปหรือไรอยู่ดีจ้า
นั่นกันเล่นแล้ว
ทักสบายดีเลย
ส่วนตัวกันเล่นแล้ว
ไปก่อนนะ
ส
ส
วัสดี
วัสดี B C อยู่ไหน B C อยู่ไหน อยู่ดีจ้าอยู่ดีจ้าสักก็ไปหรือไร
เจ้าไปเอาเขามาไปไปเอาเขามากินผิดกระไดเขาจะต้องไปค่ะ
บ่บ่อย่างคนน่ะ
เอออยู่ผีแล้วเนี่ย
B
ค่ะ
C อยู่ไหน B C
คือได้กินเนื้ออย่าง
อยู่ไหน อยู่ดีจ้ะอยู่ดีจ้ะสักกะไป
ย่างเนี่ย กินนั้นจะบ่ได้ย่อหยังล่ะ
หรือไรสักกะไป
นี่นี่ไปเอาน่ะ
หรือไร ไปก่อนนะ
ให้บ่ซื้อมาเลยเบิ่งหลัง
หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเก้า
พอดีจะสิกิน
หนึ่งสองสาม
เอาไปอ่ะสิปิดคลิปเหรอบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย
กินกินอยู่บ่ดี